ปลาร้าค่ะ
ครับเข้าใจพ่อเข้าใจ
ตอนนี้กี่โมงคะ
อืม9:30
ร่างกายต้องการปลาร้า ตำมะม่วง ใส่ขนมจีนถั่วพูค่ะ มาค่ะ อิ่มแซ่บนัว
กินง่ายอยู่ง่ายจริงๆเลย
ขอบคุณค่ะ
น่ารักที่สุดลูก
ขอบคุณค่ะ
น่ารักที่สุดเลยนะหญิง
อือหือ
ขาแดก
ขาอ้วน ขาอ้วนขาแดก แมวแมวแมว มุมนี้จะเป็นมุมใหม่ค่ะ เพราะว่า น้องไข่เจียวกวน จอมป่วนของแม่น่ะ จอมป่วนของแม่โอ้ย <laughs> จอมจุนและจอมป่วนมาค่ะ8 โมงเช้า มะม่วง มะม่วงแบบชิ้นบางๆ ไม่สับ วันนี้ปรุงด้วยน้ำตาลนิดนึง น้ำปลานิดนึง มะนาวนิดนึง ปลาร้า2 ช้อนโต๊ะ ผงชูรสนิดนึง ขนมจีนต้มสุกร้อนๆเลยค่ะ ถั่วพู พริกจินดา5 เม็ด เมนูนี้ใช้ชื่อว่า อิ่มแซ่บนัวแต่เช้าเลย ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตาม ให้กับช่องแหม่มรมิดาพากินด้วยนะคะ เป็นช่องเล็กๆที่ทำมานานแล้ว แต่ก็ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ยังไม่ค่อยเก่ง ทำไปจนกว่าจะมีคนติดตามเยอะๆ ตอนนี้แหม่มมีผู้ติดตาม 20 คน แหม่มก็ขอบคุณด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครเห็นช่องนี้แล้วก็ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้แหม่มในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เปรี้ยว มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ เปรี้ยวปี๊ดน้ำฉ่ำ แซ่บ แซ่บจ้า ส่ง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้าท่านั่งไม่สุภาพ เงาะ เปรี้ยว เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน เค็มนิดๆนัวปลาร้า อืม
อุโมงค์แม่งอยู่มา13 ปีเปิดไม่ได้
อือหือ
พรุ่งนี้เปิดแล้ว การระบายการจราจรมุดอุโมงค์จะช่วยทำให้คล่องตัวมากขึ้นนะ
จ้ะ
เฮียแม่งสุดยอดเลย แล้วแกก็บอกว่ามันไม่ใช่โครงการของแกนะ
อือหือ
นี่ขนาดคนเดียวที่บอกว่าให้ขอความร่วมมือจากทุกคนยกมือไหว้ทุกคน
ค่ะ
เจียวไม่สนนะวันนี้ไม่สนนะ
อือหือ
เดี๋ยวแบ่งทีบาลานซ์ให้พ่อกินด้วยนะ
Mister Uncle ให้แม่ด้วย
ใส่มาม่า ดูที่พ่อกับแม่เดี๋ยวดูที่
มีอะไรก็กินอันนั้น แต่ขาดไม่ได้คือปลาร้าใช่ไหมพ่อ อืม
คนป่าขยงขยะวิ่งชิบหาย ไอ้เหี้ย อะไรกันครับเนี่ย
อือหือ
คอมเมนต์บอกเทพมึงดูซะ
อือหือ ไปอยู่ที่ไหนมา <laughs>